ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอยู่พบกับเกม Hop นะฮะ มาผมเดินมาจนเจอแบบอะไรก็ไม่รู้ครับแถวนี้ ขอบคุณนะ ที่มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับข้าโดยที่ไม่ต้องร้องขอ เอาล่ะเราได้บางอย่างมาแล้วทีนี้เราก็ ผมไม่รู้ผมจะสู้มันได้เปล่าอ่ะ คือแบบมันโหดมากจริงๆไอตัวพวกนี้ มันโหดจริงครับ การรับมือกับมันนี่คือยากมาก โอ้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  โอ้โอ้ มันจะหยิบมันจะคว้าอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ถ้าผมชาร์จอุ้ยโอ้โห สะบัดทีเดียว เสียวทั้งโรงพยาบาล <laughs> สู้ไม่ได้เลย แต่เมื่อเราสู้เขาไม่ได้นะฮะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือ ไปจากที่นี่ เราต้องไปไหนอะเขาบอกว่าให้เราไปทางนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าเราต้องไป ข้างบนนี้ แต่ว่าตรงนี้เราไปไม่ได้ครับเราต้องย้อนกลับมา น่าจะขึ้นไปทางนี้นะน่าจะไปทางป่าเดิมแหละ ตรงนี้ไปไม่ได้ แล้วผมย้อนกลับมาตรงนี้เลย โอ้โห ระวังไอ้นี่ด้วย ไปทางนี้ดีกว่า ไปก่อนแล้วกันนะผมส่วนบอสไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยมาปราบทีหลัง เรารับมือไม่ได้จริง เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน อัปเกรดก่อนได้ไหม อ๋อเป็นที่ teleport มากกว่านะ เราสามารถ teleport ได้ เนี่ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โหช็อตหนักเลย คงจะผ่านไปได้ยาก เสียงอะไรเสียงอะไรนี่ไงนี่ไง นี่ไงไม่รู้ว่าพวกมันตัวไปเท่าไหร่นะ ดูแล้วอันตรายนะดู โอ้โอ้มาพึบเลย เอเลี่ยนเหรอ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ยระวังฟ้าผ่าด้วย โอ้โห ยังไงยังไงครับยังไงครับหืม หืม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  ในนี้ทำอะไรได้บ้างอะไม่ได้เหรอ ขึ้นก็ไม่ได้ โดด เอ๊ะนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเห็นแล้วเสียว ขึ้นบนนี้ก็ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องระวังด้วย เราจะไปทางไหนนะอุ้ยตกใจ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ มาทำอะไรได้เมื่อกี้นี้ผม อ๋อเนี่ย โอเคเราสามารถลงไปด้านล่างได้ โอ้ โห ขออภัยครับเมื่อกี้นี้ เราเข้าไปทางนี้นะ ปราบมัน ตัวนี้ทำไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย นี่อ่ะอุ้ย เดี๋ยวชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อน โอเคแตกนะนี่อ่ะ เกาะมันแตกแล้วครับ รับมือค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อยนะ กับตัวพวกนี้ โอ้โหนี่มันโรงงานไฟฟ้าชัดๆชาร์จ นี่ไงนี่ไง เอ้ยหลบหลบหลบอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมันรอเต็มหลอดเต็มหลอดกัน โอเค หลบได้โอ้โหหลบได้โคตรโหด ทำได้ยังไง หลบโอ้ยหลบดิวะ นี่ไง มองไม่เห็นหน่อย มองไม่เห็นด้วยตาแต่รับรู้ด้วยใจ <laughs> เอ๊ะทางนี้ไปได้ปะ ทางนี้ไปได้ครับ โอ้โหเราต้องเดินแบบ โอ้เดินแบบสุ่มๆเลยอะ ต้องไปทางนี้แน่ๆเลยขึ้นทางนี้ เดินขึ้นไปธรรมดาแล้วกัน ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยฟ้าทับลง เรามาถึงตรงนี้ละ รู้สึกว่าตรงนี้ มีแท่นให้เราแปะมือ ปิ๊งได้มาแล้ว50 กว่าอัน มีแค่นี้เหรอ โหมีแค่นี้จริงด้วยครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้ว แสดงว่าเราต้องกลับไปทางเดิม โอ้ยระวังฟ้าลงด้วย ที่นี่ฟ้าแรงมาก ลงไปข้างล่างมีอะไรอ่ะ เอ๊ะตรงนี้ไปได้อยู่ อ๋อจะเป็นทางตัน ตรงนี้ปีนได้ครับลองปีนขึ้นไป ใครวะ โอ้อย่าพึ่งไม่ได้อย่าห้าวอย่าห้าวเพื่อน เฮ้ยมีของดี ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง ว้าวเจออะไรก็ไม่รู้ครับอุ้ยเอื้อเอื้อ ไปเดี๋ยว ตาย <laughs> โอ้ยทำไมผมมันลอกขนาดนี้วะเนี่ย ส่วนใหญ่ตายเพราะความโง่ของตัวเองทั้งนั้น ไอ้นี่มันทำอะไรได้บ้างอะ ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข้างล่างเราไปแล้วเราขึ้นไปข้างบนบ้างทางนี้ดีกว่า ต้องระวังด้วยนะฮะ โอ้โห เห็นทางแล้วนี่คือแบบ ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลย ไฟฟ้าก็ต้องระวังอุ้ยเอื้อเอื้อโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว ไฟดูด ข้างล่างนี่ก็ไปไม่ได้นะครับ อ๋อจะไปไหนดีอะ ทางนี้ก็ไม่ได้ มีทางเดียวทางนี้ก็ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราต้องเปลี่ยนทาง เราไปทางนี้บ้าง ทางนี้เป็นทางตัน เอาเลือดมาสิ เอาเลือดมา มันเยอะกันจังวะ โคตรเยอะ นี่ไง นี่ไง มองไม่เห็นเว้ย ไอ้ตรงนี้มันมีหลุมนี่หว่าผมจำได้ เออเนี่ยลงไปได้ลงไปได้อยู่ ตรงนี้โดดได้ปะเออขึ้นมาขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งโดด เอาเฮ้ยเลย <laughs> โอ้ my god แคปลงมาใหม่ โอเค เดี๋ยวไปแปะมือแป๊บ บางทีผมจะลอกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นปกติ ถูกไหมถูกไหม ขึ้นไปขึ้นไป น่าจะขึ้นได้อยู่ตรงนี้ ขึ้นมาโผล่บนนี้เลย แล้วตรงนี้มีอะไรครับ ไม่มีนะ เป็นขอบกำแพง ตรงนี้มีที่หนึ่ง เยอะ เอาออกมา ตับไตกับไส้พุงของเจ้า เป็นของข้าแล้ว รูนี้ลงได้ใช่ไหม เป็นรูที่เราไอ้นี่ดีกว่า แล้วเราทำยังไงดี น่าจะเป็นระบบของมันนะ เราอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้ ไหนอย่าลอง กระทืบทีนึงนี่ ต่อยไม่ได้ด้วย จบเลยต้องขึ้นข้างบนแทน ข้างบนมันมีรูที่จะไปได้นี่ แอบลักไก่ก็ไม่ได้ โอ้โห อึ๊บ ยังไงครับ มาสิ พยายามหาทางไปอยู่อะ แต่ไปไม่ได้เลย ในเมื่อทางนี้ไม่ได้เราต้องเข้าทางด้านในแทน แต่ข้างบนมีรอยที่จะไปได้อยู่นะ เราต้องหาทางขึ้นข้างบนให้ได้อะ ถ้าพูดกันตรงๆอะ ต่อยตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วย ต้องหาทางครับเพื่อนๆ มันต้องมีทางใดทางหนึ่ง ที่เรารอดได้ ผมเชื่อเช่นนั้น ตรงนี้ไม่น่าจะได้ เราจะแพ้ระบบไฟฟ้าพวกนี้ครับผมที่มันรั่วไหลตามพื้น โอ้โหวงจรของมันนี่คือแบบ เดินยากลำบากมากๆอ่ะเราลองขึ้นมาบนนี้ดิ ขึ้นได้ไหมเอ้ยได้อยู่ครับ ลงล่างได้ด้วยเหรอ อ๋อเนี่ยลงได้อยู่ รู้สึกว่าเราจะใส่อะไรไม่ได้นะ เอ๊ะ ต้องขึ้นข้างบนแทนอ่ะขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆเดินนะครับ เนี่ยตรงนี้ได้อยู่ แปะมือ ได้มาแล้ว ของที่ต้องการหยิบมันมา เป็นของของเรา ของของเขา ของของเขาเขาไม่ให้ เนี่ย เอ้าเฮ้ย โอ้โหเราไม่สามารถแบบนี้ได้ด้วย โอ้ย รัดก็ไม่ได้ <laughs> โคตรซวยเลย เราต้องระวังนะฮะ เราต้องถือของระวังแตก ถ้าของแตกแล้วก็ จะแย่มากๆระวังของแตกนะครับค่อยๆเดินนะครับ เดินให้ดีที่สุด ระบบไฟทำงานครับมาดูกันว่าสายไฟมันจะลากไปที่ไหน อ๋อโอเค เปลี่ยนเส้นทางเป็นทางด้านบนนะ ขึ้นไป ยูฮู ไปเลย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  โอ้ อลังการมากๆที่นี่ มีบันไดให้ลงแล้ว มาเลยเจ้าตัวป่วน ยังไงครับยังไงครับ มองเท่งไปสิมองเท่งโอ้ติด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  ติดนะติดนะติดนะ อ๋ออ๋อ ลงมาสิ <laughs> ย่อนี่อ่ะ เราได้บันไดขึ้นแล้วครับ ตรงนี้มีทางไปอยู่นะ มันทำอะไรได้วะตรงนี้ เข้าไปด้านในได้ด้วย เอ๊ะ ว่าขอกลับไปก่อนนะครับผมขอกลับไปก่อน ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรตรงไหน เดี๋ยวขอเดินไปทางนี้หน่อย อ๋อไม่มีอะไรละตรงนี้ งั้น เกมนี้มันชวนแบบว่าสำรวจจริงๆเลย พยายามพาเราแบบว่า ไปค้นหาสำรวจอยู่เรื่อยเลย <laughs> พื้นที่แบบสูงมากเลย เดินไปก็ต้องระวังไปอีก สูงจริงๆ ปึ๊บเห็นแล้วเสียวแทน ใครกลัวความสูงนะผมเกมนี้อาจจะแบบว่าไม่เหมาะ <laughs> เช็คอิน เรียบร้อยเป็นการเช็คอิน ไปต่อครับนี่ไงอะไรก็ไม่รู้ฟันไปก่อน เห็นไรฟันหมด นี่ไงอัปเกรดต่อ น่าจะมีของอะไรที่มันไม่ธรรมดาอีกแล้ว เอาไปเลย ทรงเหมือนแว่นเลยนะ เชื่อมต่อมือ พลังใหม่ของเจ้า ลองใช้มันดู มันคือพลังอะไรเหรอ ข้าไม่เห็นรู้จักเลยเหรอ พลังอะไรกันเนี่ย โอ้ยเกือบตก ดึงมันมา อ๋อมันจะลงมาตรงนี้เลยเหรอ ลงมาพอดีเป๊ะเลยนะ ทุกอย่างไว้ทำไว้เป๊ะหมด อ๋อเนี่ย กดวาร์ปแล้วกดไง อ้าว แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยมันวาร์ปยังไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมคิดว่าน่าจะ กดไอ้นี่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองกดดู น่าจะเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นการวาร์ปแบบว่า กดน่าจะกด R เหมือนกันละมั้ง เดี๋ยวลองไปดูครับ วิ่งไปเลยครับ กด R ก็แย่แล้ว ต้องกดอะไรวะ อ๋อกด F โอเค คือการกด F นะครับ มันคือการวาร์ป โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ กด F คือการวาร์ปครับ ว่าแต่เราจะวาร์ปไปไหนครับเนี่ย อ๋อ เราจะวาร์ปไปนู่น อ่ะฮะ ขึ้นมาเลย วิบวิบโอ้โห หนุกอ่ะ ผมบอกเลยว่า ถ้าเล่นใหม่รอบสองนี่คือแบบ ไม่ได้แดกหรอกครับ ไม่ได้ตายหรอกครับ ไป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  วาร์ปปั๊บ โอเค ผมไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลยวาร์ปไปก่อน ขึ้นไปขึ้นไป เอ้า อ๋อ เดี๋ยว เหมือนผมกลับมาที่เดิมเลย รู้สึกไหม รู้สึกว่าผมกลับมาที่เดิมนะ แต่อาจจะเป็นที่ว่ามัน อาจจะให้กลับมาเพื่อเอาพลังวาร์ปนะครับผม ถ้าคิดในมุมอีกมุมหนึ่ง อึ๊บ จริงด้วย กลับแล้วจ้า <laughs> ทีนี้เราก็มีพลังวาร์ปแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้ว เป็นไงล่ะ พลังวาร์ปของข้า พวกเจ้างงละสิ นี่ เรียบร้อยครับ พลังงานทำงาน เยี่ยม เรียบร้อย สบายๆแล้วทีนี้ อ๋อ นี่น่าจะเป็นทางเดียวกันเนาะ โอเค ไปดีกว่าครับ เราทำอะไรสักอย่างได้แล้วข้างบนนี้ ไหน เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เราสามารถทำอะไรอะ ลงไปด้านล่างนี่เหรอ เดินเข้าไปในนี้ได้เหรอ เฮ้ย เดินได้จริงด้วย <laughs> นี่โคตรเท่อะ ไปไหนได้อะนี่เหรอ โอเค อ๋อ นี่ไง เราสามารถบังคับแล้วก็กระโดดมาที่นี่ได้ โอ้โห เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ โอ้โห เห็นแล้วน่ากลัว เห็นแล้วสยอง เห็นแล้วสยอง ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอ้ย มาถึงก็แบบ เจอตัวอะไรแปลกๆเลย ปิ้งปิ้งปิ้ง เดี๋ยวหาที่ เช็คอินก่อนแป๊บนึง แท่นนี้ไม่รู้มี โอ้โห แท่นนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ คงจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ นี่อะไรวะเนี่ย จุดชมวิวเหรอ งอ น่าจะเป็นจุดชมวิวซะมากกว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน